สวัสดีครับ ผมเอ็มรถซิ่งไทยแลนด์นะครับสำหรับคลิปนี้ครับเราได้ยางมาใหม่ครับยางตัวนี้นะครับเป็นยางของ Lenso Tires นะครับนี่เลยเป็นยางเปิดตัวใหม่นะครับเป็น Road and Terrain RT07 นะครับหลายๆคนอาจจะเคยดูโฆษณาเขาไปแล้ว แล้วผมได้ยางตัวนี้มานะครับก็เพราะว่าเห็นโฆษณาจากแฟนเพจของเขานะครับแฟนเพจของเขาตอนนี้นะครับมีการลงทะเบียนนะครับรับยางในราคาพิเศษส่วนลดอีก 5,000 บาทนะครับราคาเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 11,999 บาทต่อ 1 ชุดนะ1ชุดนะครับซึ่งราคา 1 ชุดเนี่ยมันแพงกว่ายางที่ผมใช้เนี่ยนิดเดียวเองปกติยางที่ผมใช้เส้นหนึ่งเนี่ย 9,000 กว่าบาทแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้เราเลยเอามาลองนะครับในไซส์265 60 18เนี่ยราคาปกติจะอยู่ที่ 20,000 บาทนะครับต่อ 1 ชุดนะตกเส้นละ 5,000 บาทนะครับแต่ถ้าเกิดร่วมโปรตอนนี้นะครับราคาจะอยู่แค่ 14,999 บาท ซึ่งถูกมากๆแล้วดูหน้าตาเขาดิคือหน้าตาเขาก็สวยอยู่แล้วนะครับเขาจะมี 2 ฝั่งให้เราเลือกนะคือจะมีฝั่งที่เป็นสีนะครับนี่เลยก็จะมีสกรีนคำว่า Lenso Tires นะครับฝั่งนี้ก็จะสกรีนรุ่นของเขานะครับซึ่งจะเป็น Road and Terrain RT07 นะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งมีเหมือนกันนะครับแต่ไม่มีสีใครอาจจะชอบแบบว่าเรียบๆนะครับก็ใช้ฝั่งนี้ได้นะครับแต่ถ้าสำหรับใครอยากที่จะมีสีให้มันดูแบบว่าดูเท่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับก็ใช้เป็นฝั่งนี้นะครับหลายคนอาจจะงงนะครับว่าทำไมโลโก้ถึงเป็นสีฟ้านะครับจริงๆแล้วโลโก้ไม่ได้เป็นสีฟ้านะเป็นสีขาวปกตินี่แหละนะครับแต่สีฟ้าเนี่ยก็คือเป็นสีที่เขาเคลือบหน้ายางมาเฉยนะครับเพื่อให้ตัวสีขาวเนี่ยมันไม่เหลืองนะครับสามารถเช็ดออกได้ปกติเลยนะครับทั้งสองฝั่งนะก็ยางตัวนี้นะครับที่ผมเลือกมาเนี่ยเพราะว่าผมเคยทำงานอยู่เลนโซ่นะครับหลายๆคนก็คงรู้อยู่แล้วแหละพอเขาโปรโมทเสร็จปุ๊บผมโทรเข้าไปถามในบริษัทเลยว่ายางตัวนี้เนี่ยโอเคไหมนะครับทางบริษัทบอกว่ายางตัวนี้เนี่ยเป็นยางที่ผลิตในประเทศไทยแล้วพอผมเห็นราคาจากในแฟนเพจที่แบบว่าถ้าร่วมกิจกรรมเนี่ยได้ในราคา 14,999 บาทนะครับเราก็เลยต้องรีบก่อนใครเลยเดี๋ยวจะอดราคานี้นะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอยากจะรู้แล้วแหละว่าถ้าเกิดจะเข้าไปทำกิจกรรมได้ส่วนลด 5,000 ทำยังไงผมเตรียมไว้แล้วนะครับเตรียม Facebook ไว้แล้วจริงๆง่ายมากๆนะครับมีแค่โทรศัพท์มือถือนะครับแล้วก็เข้าแอป Facebook ได้นะครับเราเข้าไปที่แฟนเพจครับพอเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับเราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เราเลื่อนมาตรงที่เขาปักหมุดไว้นะครับนี่เขาจะมีปักหมุดไว้เลยนะครับใครไม่อยากพลาดนะครับรับส่วนลดพิเศษราคา 5,000 บาทนะครับให้ไปดูวิธีจองยาง RT07 ตัวนี้ได้เลยนะครับเขาจะมีเป็นขั้นตอนบอกเลยง่ายๆนะครับเข้าไปที่เว็บไซต์ครับเว็บไซต์ Lenso Tires ครับแล้วเราก็ไปกรอกชื่อนามสกุลนะครับอีเมลเบอร์โทรแล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็เลือกไซส์ยางเลยไซส์ยางตอนนี้นะครับมีทั้งหมด 4 ไซส์นะครับแต่เห็นพี่เขาบอกแล้วนะว่าเดี๋ยวจะมีเพิ่มไซส์ที่ 5 ไปด้วยนะครับไซส์แรกนะครับก็จะเป็น 265 70 16นะครับไซส์ที่2นะครับ265 75 16นะครับไซส์ที่ 3 265 65 17นะครับแล้วก็ไซส์ที่4นะครับเป็นไซส์ของผมตรงนี้ก็คือ265 60 18นะครับแล้วก็ไซส์ที่เขาจะมีเพิ่มเติมมาก็คือเป็นไซส์ของล้อขนาด 20 นิ้วนะครับน่าจะเป็นนะ265 50 20นะครับซึ่งพอเราเข้ามาตรงนี้เราจะเห็นราคาแล้วนะครับว่าราคาเริ่มต้นของเขานะครับถ้าเกิดว่าเป็นไซส์265 70 16เนี่ยราคาเริ่มต้นจะอยู่แค่ 16,000 บาทเท่านั้นในราคาปกติแต่ถ้าเกิดร่วมโปรวันนี้นะครับจะอยู่แค่ 11,999 บาท 4 เส้น โอ้โห ถูกมากนะครับ ขั้นตอนการลงทะเบียนครับยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับเขาจะบอกให้เรากรอกจังหวัดนะครับ พอเรากรอกจังหวัดเสร็จปุ๊บนะครับ รายชื่อร้านในจังหวัดที่เรากรอกไปเนี่ยก็จะเด้งขึ้นมานะครับ เราก็เลือกร้านนะครับว่าเราจะไปติดตั้งที่ร้านไหน ยางตัวนี้นะครับจะส่งถึงร้านในวันที่ 28 พฤศจิกายน พร้อมกันทั่วประเทศนะครับ ที่สำคัญผมต้องบอกไว้ก่อน การเลือกร้านต้องเลือกดีๆนะครับ เลือกร้านเสร็จปุ๊บไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับนี่แล้วขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเป็นการโอนเงินมัดจำ500 บาทนะครับมัดจำแค่ 500 บาทเท่านั้น เขาจะมีชื่อบัญชีนะครับเป็นบริษัทเลนโซวิลเลย เราโอนไปตามบัญชีนี้นะครับ จากนั้น add QR code นะครับที่เป็น QR code ของ Line นะครับเพื่อที่จะยืนยันอีกทีหนึ่งนะครับ เราส่งเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็แจ้งชื่อเบอร์โทรนะครับ แล้วก็ไซส์ยางนะครับเพื่อเป็นการยืนยันอีกครั้ง วันที่ 28 นะครับเมื่อยางมาถึงแล้วนะครับเราก็ไปติดตั้งที่ร้านยางได้เลยนะครับซึ่งง่ายมากๆ แล้วก็ราคาอย่างที่บอกราคาถูกมากๆนะครับเดี๋ยวเราจะพามาดูกันแบบใกล้ๆกันว่ายางตัวนี้นะครับหน้าตาเขา detail เขาเป็นยังไงบ้างนะครับก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่เริ่มต้นนะครับว่าตัวโลโก้ของเขาเนี่ยจะมี2สีนะครับก็คือจะเป็นสีขาวแบบนี้นะครับกับอีกฝั่งหนึ่งนะครับที่เป็นสีดำนะครับส่วนตรงนี้เลยชัดเจนเราต้องหาก่อนเลยเพราะเขาบอกว่าผลิตที่ไทยใช่ไหมเราหาก่อนเลยว่าอันนี้เป็น Made in Thailand แล้วก็หน้าตาของเขานะครับในเรื่องของตัวลายต่างๆนะครับต้องบอกเลยว่า detail เขาแบบดูเนี้ยบมากนะครับเห็นไหมดูเส้นสายต่างๆปกติเราจะไม่เห็นลวดลายแบบนี้นะครับ ในยางปกติ แต่เราก็งงเหมือนกันว่าทำไมถึงมีลวดลายแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราต้องไป test กันอีกทีนึงว่าจะเป็นยังไงนะครับลวดลายของเขาเนี่ยก็จะครอบคลุมมาถึงด้านข้างเลยนะครับหลายๆคนจะรู้อยู่แล้วว่าลวดลายตรงนี้เนี่ยช่วยในหลายเรื่องมากหนึ่งเลยคือช่วยเวลาเราไปปีนป่ายนะครับตรงนี้เนี่ยจะช่วยในการตะกุยด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือช่วยรับแรงกระแทกของตัวแก้มด้วยนะครับตรงนี้นะครับตัวนี้ tread wear นะครับอยู่ที่ 400 นะครับ traction เป็น traction A นะครับแล้วก็การรองรับอุณหภูมิเป็นตัว B แล้วก็รายละเอียดของตัวยางนะครับก็จะมีบอกแบบชัดเจนทั้งหมดเลยนะอย่างอันนี้ก็จะบอกไซส์นะครับ265 60 18นะครับ114เนี่ยจะเป็นการบอกถึงการรับน้ำหนักนะครับยางเส้นนี้ครับรับน้ำหนักอยู่ที่ 1,180 กิโลกรัมนะครับต่อ1เส้นนะแล้วก็จะมีตัว S พ่วงท้ายด้านหลังนะครับตัว S เนี่ยบอกถึงความเร็วยางตัวนี้นะครับรองรับความเร็วได้180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถือว่าโอเคมากๆแล้วนะกับไซส์นี้นะครับด้านบนนะครับนี่เขาก็จะมีฉลากบอกรายละเอียดนะครับอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับเขาจะมีเป็นเกรดบอกนะครับอันนี้จะอยู่ประมาณเกรด E นะครับก็จะบอกไว้ 9.7 อันนี้เดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลว่ามันหมายความว่าอะไรนะครับอันนี้เรื่องของการรีดน้ำแน่ๆแหละการรีดน้ำนะครับจะอยู่ในเกรด C นะครับแล้วก็ในเรื่องของความดังนะครับความดังตัวนี้จะอยู่ที่76 เดซิเบลนะครับแล้วก็ประเภทของยางนะครับว่าอยู่ในเกรดไหนนะครับอันนี้ก็จะบอกว่าประเภทของยางนะครับอยู่ในคลาส C1 นะครับมีมอก.ทุกอย่างเรียบร้อยนะครับบอกว่าจัดจำหน่ายโดยใครผลิตโดยใครนะครับเฮ้ยอันนี้ถือว่าโอเคเลยนะคือ สำหรับ Lenso นะครับหลายๆคนคงรู้เรื่องคุณภาพของเขาอยู่แล้วนะครับในส่วนของตัวล้อนะที่เขาผลิตเองจากโรงงานเลย แล้วก็อันนี้นะครับก็เป็นยางที่ Lenso ผลิตขึ้นมานะครับโดยผลิตในประเทศไทย แล้วก็ Lenso เนี่ยเป็นคนควบคุมคุณภาพเอง แล้วใช้ชื่อ Lenso ด้วยนะครับอันนี้เนี่ยผมเลยมั่นใจแล้วก็อยากที่จะลองมากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยอย่างที่บอกราคาเป็นราคาที่จับต้องได้มากๆนะครับต่อให้เป็นราคาปกตินะครับผมก็ว่าถูกอยู่แล้วนะเพราะว่าราคาปกติเนี่ยในไซส์นี้เนี่ยในไซส์ขอบ 18 นะครับจะอยู่แค่ 20,000 บาทนะครับต่อ 1 ชุด ผมก็ว่าโอเคอ่ะเดี๋ยวรอรถผมกลับมาก่อนนะครับถ้าเกิดรถผมกลับมาแล้วเนี่ยผมจะเอายางตัวนี้ครับไปเปลี่ยนแล้วก็ไป test มาให้เพื่อนๆชมกันด้วยครับว่ายางตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับพอดีว่าวันนี้เนี่ยยางเขามาส่งเสร็จปุ๊บรถผมไม่อยู่นะครับรถผมเนี่ยเอาไปอัปเกรดเครื่องเสียงนิดหน่อยนะครับที่ Rocket Sound นะครับเดี๋ยวเราจะไป test กันนะครับว่ายางตัวนี้เรื่องของเสียงนะครับเป็นยังไงดังไหมนะครับเพราะปกติยาง AT เนี่ยส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่องเสียงใช่ไหมเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ายางตัวนี้เนี่ยมีปัญหากับเขาหรือเปล่านะครับแล้วก็เรื่องของความนุ่มนวลเป็นยังไงบ้างนะครับการลุยลุยแล้วเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนใส่กับรถเรานะครับแล้วก็เดี๋ยวไป test ให้ชมกันอีกทีหนึ่งครับวันนี้นะครับเราก็เอามารีวิวคร่าวๆนะครับเพราะว่ามันถูกมากๆแล้วก็อยากให้เพื่อนๆนะครับได้ทันกิจกรรมด้วยนะครับไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดนะครับเราก็เลยเอามารีวิวให้เพื่อนๆชมก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ครับเราก็เอามาให้ชมกันประมาณนี้นะครับส่วนสำหรับใครที่ชอบให้เรารีวิวแบบนี้นะแบบบางทีเอาของมานั่งพูดคุยกันอะไรอย่างนี้นะครับก็เข้ามาคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับเผื่อที่จะได้ของได้อะไรมาเสร็จปุ๊บเราก็มานั่งรีวิวกันแบบนี้นะครับโอเคถ้างั้นสำหรับคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยแล้วก็อย่าลืมกิจกรรมของเขานะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ครับผมลาไปก่อนไปแล้วครับสวัสดีครับ